ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงเกล้า ขอนอบน้อมแด่พระธรรม ขอนอบน้อมแด่พระอริยสงฆ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน คลิปนี้ช่อง Nok Style จะนำพาทุกท่านไปพบกับ คาถาสุภาษิต ของพระอัญญาโกณฑัญญเถระ เชิญทุกท่านรับฟังได้เลยครับ ท่านพระโกณฑัญญเถระได้เห็นภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นสัทธิวิหาริกของท่าน เป็นผู้เกียจคร้าน มีความเพียรทราม มีใจฟุ้งซ่าน มักใหญ่ใฝ่สูง เพราะการคบหาด้วยมิตรชั่วช้า จึงไปยังที่นั้นด้วยฤทธิ์ แล้วตักเตือนว่า ท่านอย่าทำอย่างนี้ต่อไป ขอท่านจงละมิตรชั่วช้าเสีย แล้วคบหากัลยาณมิตรเพื่อทำสมณธรรมเถิด ภิกษุนั้นไม่เชื่อฟังคำของท่านพระโกณฑัญญเถระ ท่านจึงเกิดความสลดใจ เมื่อจะติเตียนข้อปฏิบัติอันผิด และสรรเสริญการปฏิบัติชอบและการอยู่สงัด ด้วยถ้อยคำอันเป็นบุคลาธิฐาน ท่านพระโกณฑัญญเถระจึงได้ภาษิตคาถานี้ใจความว่า ภิกษุมีใจฟุ้งซ่านกลับกลอก คบหาแต่มิตรที่เลวทราม ถูกคลื่นซัดให้จมอยู่ในห้วงน้ำคือสงสาร ส่วนภิกษุมีใจไม่ฟุ้งซ่าน ไม่กลับกลอก มีปัญญารักษาตัวรอด สำรวมอินทรีย์ คบหากัลยาณมิตร เป็นนักปราชญ์ พึงทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ นรชนผู้ซูบผอม มีตัวสะพรั่งไปด้วยเส้นเอ็น ดังเถาหญ้านาง เป็นผู้รู้จักประมาณในข้าวและน้ำ มีใจไม่ย่อท้อ ถูกเหลือบยุงทั้งหลายกัดอยู่ในป่าใหญ่ ย่อมเป็นผู้มีสติอดกลั้น ได้อยู่ในป่านั้น เหมือนช้างที่ออกทนต่อศัสตราวุธ ในยุทธสงครามฉะนั้น เราไม่ยินดีความตาย ไม่เพลิดเพลินความเป็นอยู่ เรารอเวลาตาย เหมือนลูกจ้างรอให้หมดเวลาทำงานฉะนั้น เราไม่ยินดีความตาย ไม่เพลิดเพลินความเป็นอยู่ แต่เรามีสติสัมปชัญญะรอเวลาตาย พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเราได้คุ้นเคยแล้ว เราทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเสร็จแล้ว ปลงภาระอันหนักลงแล้ว ถอนตัณหาเครื่องนำไปสู่ภพขึ้นแล้ว ได้บรรลุถึงประโยชน์ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตต้องการแล้ว เพราะฉะนั้นจะมีประโยชน์อะไรด้วยสัทธิวิหาริกผู้ว่ายากแก่เรา อันนี้ก็เป็นคาถาสุภาษิตของท่านโกณฑัญญเถระ ขอความเจริญในธรรมจงบังเกิดมีแด่ทุกท่าน ด้วยเทอญ